สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านโศกแมวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามของ FC ว่า เราจะเอาเมล็ดน้ำเต้าออกจากข้างในน้ำเต้านี่ได้อย่างไรนะครับเนาะก็เป็น คำถามที่ดีนะครับเดี๋ยววันนี้บ่าวนิดจะมาตอบว่ากรรมวิธีของไทยเราแต่โบราณทำอย่างไรถึงจะเอาออกได้นะครับ เมื่อเอาออกมาแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ กรรมวิธีที่เราจะต้องทำก็คือนะครับเราต้องเจาะ เราต้อง ทำเอาส่วนหัวตรงนี้ออกนะครับ อย่างนี้นะครับเราต้องเอาออก อันนี้เป็นน้ำเต้ายักษ์นะครับลูกใหญ่ลูกเล็กเป็นน้ำเต้าแคระ นะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้อยู่ที่ข้างๆบ้านนะครับขึ้นดกมาก นะขึ้นดกมากสำหรับ FC ท่านไหน ต้องการอยากได้เมล็ดไปปลูก บ่าวนิดก็มีขายให้นะครับ เมล็ดน้ำเต้าแคระนะครับ10เมล็ดเนี่ยอยู่ที่25 บาทนะครับไม่รวมส่ง ถ้าส่งไปก็จะตกประมาณเกือบ 50-60 บาทนะครับถ้าเป็นน้ำเต้า ยักษ์ก็จะอยู่ที่10เมล็ดก็จะอยู่ที่25 บาทนะครับไม่รวมค่าส่งเหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูครับอันดับแรกเดี๋ยวเราจะเจาะ การที่เราจะเจาะ เราก็เอาจุดศูนย์กลางนะครับเป็นจุดศูนย์กลางแล้วเราทำการเจาะเลยครับ เนี่ย ขวาน ให้มัน ให้รูใหญ่พอสมควรนะครับ แข็งนะครับน้ำเต้าพวกนี้แข็งมากเห็นไหมครับเนี่ย เมื่อเป็นรูอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปแช่น้ำนะครับเมื่อได้รูอย่างนี้แล้วเนี่ย นะครับ เราจะเจาะกันทุกรูเลย นะครับ นี่เลย เจาะทุกลูก โอ้โห หยุดไว้หยุดไว้ นี่ครับมันก็จะเป็นรู เห็นไหม นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ FC ขั้นตอนการเจาะ ต่อไป นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่น้ำ อีก21วัน นะครับถึงจะได้ น้ำเต้าที่ สวยงามแบบนี้นะครับ นะครับเมื่อเรา นำมาใส่ถังนะครับเดี๋ยวเราให้เราใส่น้ำนะครับ ให้เราใส่น้ำ นี้ น้ำให้เต็ม ครับน้ำเต้า ก็จะมีช่องว่างนะครับใส่น้ำให้เต็มใส่น้ำเข้าไป นะครับอย่างนี้ ลูกไหนที่มีน้ำก็ใส่น้ำให้เต็ม ใส่น้ำในรู แล้วให้ FC หาอะไรมาทับไว้นะครับ หาอะไรมาทับไว้ อย่างนี้นะครับ หาอะไรมาทับไว้ เดี๋ยวผมก็จะใช้ ถังน้ำทับไว้ นะครับ ให้หาอะไรมาทับไว้อย่างนี้นะครับ ไว้อยู่ 21 วันนะครับ หลังจากนั้น น้ำเต้าก็จะออกมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ นี่ฮะ น้ำเต้าก็เริ่มจะเน่า นะครับ น้ำเต้าเริ่มเน่าแล้วครับตัวนี้ นี่ เริ่มเน่าแล้วถ้าเน่าแล้วเขย่าออกได้นะครับนี่ เริ่มเน่าแล้วเริ่มเน่าแล้ว เราก็จะได้เมล็ดน้ำเต้าด้วย นะครับ ได้เมล็ดน้ำเต้า พร้อมที่จะส่งให้ FC นะครับ แล้วก็ได้น้ำเต้าสวยๆด้วย นะครับ นี่ครับหลังจาก 21 วันเราเขย่าน้ำออกแล้วน้ำก็จะใสนะครับใส นะครับ กลิ่นก็มีนะครับมีกลิ่น แต่วิธีการที่จะไม่ให้มีกลิ่นนะครับ ก็มีวิธีนะครับ ให้เรานำไปตากแดด อีก3แดดนะครับ ในช่วงกลางคืนก็ให้เก็บเข้าร่ม ในช่วงกลางวันก็ให้มาตากแดดนะครับ อย่างนี้ นะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ท่านไหน สนใจเมล็ด หรือว่าสนใจน้ำเต้าแห้งนะครับ เอาไปทำเป็น ของฝากหรือว่า ของขลังนะครับสำหรับสายมูต่างๆ ก็สามารถ ทักเข้ามา ถามได้ที่เบอร์ 0891481346 เมล็ดเราก็มีจัดส่งให้นะครับ ก็มีให้นะครับ เมล็ดก็มีไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าเล็ก น้ำเต้าแคระน้ำเต้าใหญ่ น้ำเต้ายักษ์หรือว่าน้ำเต้าอิสราเอลนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ